September we met. I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed. Couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. And I had control in the driver's seat. But my hands are slipping off the wheel. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool. I'm on the other side.
เหมือนเป็นคนละ โลกกับที่เราอยู่เลยนะ
You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you.
ต้องจัดรวมห้องละ
Tables have turned.
ที่มีปัญหาตอนนี้คือ
Tables have turned.
ถือดีๆ
ต้องเปลี่ยนโต๊ะเด็กนักเรียนนี่พอ
Tables have turned. Tables have
มีเด็ก6 คนอันนี้ก็ถือว่าเยอะ
เร็วจัดไหม
I used to be chill. Now I can't catch my breath. When you say my name,
เจ๋งมากเลยอ่ะพวกเรา
คุณทันเหนื่อยไหม
tight my chest.
ไม่ได้ดูไผ่ยาวๆอ๋อจะกินเลยเหรอ
Can't handle the space. I need you here
จะกิน เลยเหรอ
ปูกล้ามดาบ
by my side.
นี่ไงศาลเจ้าพ่อหนุ่มน้อย ลอย
You make me sweat in the coldest of nights, yeah. I had control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel.
อันนี้เรามาทำกิจกรรมความรับผิดชอบต่อสังคมนะครับ ภาษาอังกฤษว่า CSR Company Social Responsibility แต่จริงๆแล้ว CSR ไม่ใช่แค่มาการมาถ่ายรูปสวยๆว่าไปอวดใครว่าทำอะไรแต่เป็นการความรับผิดชอบของเรา เราลึกว่าเราเนี่ยอยู่ในพระสมุทรเจดีย์สิ่งอะไรทำให้กับโรงเรียนแถวนี้ได้ วันนี้เรามีส่งเสริมพันเป็ดพันไก่นะครับ เพื่อให้เด็กได้มีโอกาสกินไข่เป็ดไข่ไก่ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีของเล่นมาให้เด็กนะครับ เด็กๆเนี่ยเอาแต่เรียนก็ไม่มีทักษะพัฒนาการอะไรเนี่ยเราก็เอาของเล่นมาให้เด็กด้วย ให้เด็กใช้ทักษะในการที่จะเล่นเกิดความคิดสร้างสรรค์ที่ นะแล้วก็เป้าหมายของเราเนี่ย ที่จริงถึง มีเป้าหมายที่สอดคล้องแล้ว
Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool.
คืออยากจะส่งเสริมเด็กไม่เพียงแต่เรื่องการศึกษาเพราะเห็นว่าหนังสือก็เยอะ
ค่ะ
นะฮะคอมพิวเตอร์ก็มี
มีค่ะ
นะฮะแต่ว่าทราบอยู่ว่าจอ
จอจะเป็นรุ่นเก่าค่ะ
ที่จะ ตอนนี้เห็นว่าเด็กก็ต้องดูเราก็เลยเอาโปรเจคเตอร์มาให้ นะพร้อมจอขึงขนาดใหญ่ นะครับก็คงต้องรบกวนคุณครูผู้ชาย นะช่วยหน่อย ถ้าขึงแล้วก็ดึงมาเนี่ยก็จะฉายโปรเจคเตอร์ให้เด็กถ้าว่ามาจาก ออนไลน์มาจากไกลกังวลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เด็กก็จะดูจอใหญ่ขึ้น นะครับอันที่สองเราเห็นว่าการเรียนการสอนนะทางนี้ทำเต็มที่ละ คนมาช่วยก็มีแต่สิ่งหนึ่งที่ยังเด็กยังไม่มี ก็คือเรื่องของพัฒนาการด้าน สังคมด้าน ความคิดเราก็เอาของเล่นมาให้ด้วย
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ไก่ตัวใหญ่มากเลย
ขึ้นมาเยอะไปป่ะเนี่ย
ไป
ลงเหตุจากโตโยต้า
Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned. Tables. Feelings all.
ทำให้คุณภาพชีวิตเด็กดีขึ้น จะสังเกตว่าเด็กจะไม่ค่อยอยากกลับบ้าน
อืม
นะคะถ้ามาโรงเรียนแล้วเขาก็จะอยากอยู่ ค่ำๆก็ไม่อยากจะกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาจะมีความสุขการอยู่บ้านเพราะบางที เด็กบางคนที่พ่อแม่ติดยานะคะพอพ่อแม่มีอารมณ์ที่แบบอะไรเงี้ยค่ะก็จะลงความรุนแรงที่ลูกนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่เด็ก6คนจะต้องเจอทุกวันนะคะส่วนจะมีเด็กตัวเล็กที่ไม่มีแบบฟอร์มนี่ก็คือแม่ทิ้ง อยู่กับพ่อพ่อหาปูนะคะพอไปทิ้งไว้ที่บ้านก็ไม่มีคนดูก็เลยอนุเคราะห์มาเลี้ยงให้เพราะยังไม่ถึงเกณฑ์อันนี้เราก็ไม่ได้เงินค่าหัวนะคะเราให้มาทานข้าวที่โรงเรียนก็คือเลี้ยงไว้ เนี่ย ปัญหาของหนูตอนนี้ที่จริงๆไม่อยากจะพูดให้ฟังนะคะปัญหาของเราตอนนี้คือเนื่องจากว่า พ่อแม่เขาติดยาค่ะทีนี้เด็กเนี่ยช่วงที่ติดโควิดคุณครูก็ไม่ได้เข้าโรงเรียนจะเข้าเดือนละ 2-3 ครั้งแล้วเราก็ไม่ได้มาปัญหาของเราที่หนักมากตอนนี้ที่เราแก้แล้วเรายังแก้ไม่ได้สักทีก็คือปัญหาเรื่องเด็กเล่นกันค่ะ ตอนนี้กลายเป็นว่าเด็กซึ่งเป็นเด็กที่มีปัญหาของครอบครัวอยู่แล้วปรากฏล่าสุดเนี่ยเด็กเล่นผัวเมียกัน อันนี้คือปัญหาที่หนูเศร้าใจมากเลยนะคะ เป็นการเล่นของเด็กอ่ะใน6คนเนี่ย เล่นกันแล้วขณะเนี้ย แก้ไม่ได้คือพอเราเอามาเรียกมาคุย ให้ผู้ปกครองดูผู้ปกครองก็ไม่ดูเด็กก็กลับไปเล่นเมื่อล่าสุดเนี่ยหยุด4วันเนี่ยก็มีปัญหาอีกแล้ว นะคะซึ่งปรากฏว่ามันกลายเป็นว่าเหมือนเด็กผู้หญิงอ่ะเป็นเด็กพิเศษ
ครับเข้าใจ
ไม่รู้ว่าสิ่งที่ทำน่ะมันคืออะไร นะคะเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่พอเราไปแจ้งผู้ปกครองผู้ปกครองก็ไม่ช่วยเราเพราะมัวแต่นอนคือเสพยาแล้วก็นอนไม่ดูลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือปัญหาใหญ่คือตอนเนี้ยซึ่งหนูมองว่ามัน จนกระทั่งว่าวันนั้นได้คุยกับทางด้านของโรงเรียนคุ้มครองที่จะเข้ามาดู ตอนนี้คือมันเหมือนไม่ทราบว่ามันเกิดคือถ้าคุณหมอไม่รู้ว่ามันเกิดจากทางด้านของจิตใจเขาหรือเปล่านะคะปรากฏว่ามันไม่ใช่เป็นฝ่ายที่ผู้ชายดึงไม่ใช่เป็นฝ่ายที่เด็กผู้ชายดึงเด็กผู้หญิงไปกระทำ ปรากฏเด็กผู้หญิงเนี่ยดึงเด็กผู้ชาย
อาจจะ
นะคะ
ครับ
ซึ่งเด็กผู้หญิงเนี่ยก็คือเป็นเด็ก
อาจจะเห็นอะไรมาหรือเปล่า
LD ด้วย
อืมอืม
นะคะซึ่งตรงนี้เราก็คือคุณครูเรากำลังกลุ้มใจกันมากเลยว่าเราจะแก้ปัญหายังไงตรงนี้นะคะก็
ครับ ครับ
ฝากว่ามันมีในชุมชนน่ะที่หลายๆคนไม่เคยสัมผัสจะไม่รู้ว่าเวลาที่เราไปเจอลักษณะอย่างเงี้ยมันแก้ยาก ซึ่งมันเป็นปัญหาที่อยู่กับเราเนี่ยค่ะถ้าเขาอยู่กับเราอย่างอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเราดูให้ทั้งวันแต่พอออกจาก4 โมงไปแล้วเนี่ยเราดูเขาไม่ได้ นะคะนี่คือปัญหา
ครับ ก็คิดว่ามีของเล่นแล้วจะมีสิ่งดึงดูดความสนใจเขาออกไป
ค่ะ
นะครับก็ถ้ามีเวลาอยากจะต่อให้เขาดูสักชุดหนึ่งรถไฟเนี่ย
ค่ะ
ขาล้อเองแล้วก็ทำกิจกรรมประเภทนี้อันหนึ่งที่ไม่ทราบว่าคราวก่อนได้มีโอกาสเอ่ยไหม เรื่องกิจกรรมของมูลนิธิลุงขาวขายอาชีพ
อืม
ลุงขาวขายอาชีพเนี่ยทำมูลนิธิสอนอาชีพให้คนโดยไม่คิดมูลค่า
ค่ะ
นะมาไม่คนมาสอนฟรีอ่ะ
ค่ะ
คนเรียนก็เลยเรียนฟรีนะครับ ทำมาแล้วเป็นปีที่51นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มีความเข้าใจอยู่ระดับหนึ่งว่า คนที่ขาดโอกาสเนี่ยเป็นคนที่น่าเห็นใจที่สุด ฉะนั้นต้องให้โอกาสแก่คนเพราะว่าคนทุกคน มีศักยภาพอยู่แล้ว เราศรัทธาในคนคนนั้นแล้วก็ดึงศักยภาพเขาออกมาเขาก็จะพัฒนาตนเองได้
Turned upside down. I guess I'm the needy one now. Feelings all turned upside down. I guess I'm the needy one, needy. Now the tables have turned. Now I'm up all night. I'm picturing you acting like a fool.
ค่ะ
You're like a full moon, and I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned.
คุณทันยังเต็มแขนเลยพี่จะใช้วิธีเดิม
Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned.